สวัสดีทุกคนค่ะนะคะเอาต่อคลิปเลยค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าจะมาพูดเรื่องนึงก็คลิปนั้นก็คิดว่านะคะคุยเรื่องตาชาญไปแล้วกันนะคะอันนี้คลิปนี้ป้าก็จะพูดนะคะพูดเรื่องเกี่ยวกับนะคะพี่น้องเพราะว่าทำไมนะคะเรื่องเกี่ยวกับนะคะจำเลยเนี่ยนะคะพี่น้องเพราะว่าทำไมออกมาแก้ตัวบอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนนี้บอกว่านะมีใครนะบอกว่าเรื่องเงินเกี่ยวกับเอ่อนะคะแปดล้านใช่ไหมคะพี่น้องแปดล้านอันนี้ข่าวมาจากไหนเพราะว่าจำเลยเนี่ยก็เลยออกมาพูดนะคะอ่าเพราะว่าในจุดนี้เพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนะคะเพราะว่าข่าวสารเนี่ยนะคะเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเอออ่านะคะจำเลยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะบอกว่าเอ้ยได้เงินบริจาคมาประมาณแปดล้านนะคะพี่น้องบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเรื่องเรื่องไม่จริงนะคะเรื่องไม่จริงแต่พอทนายสายเขียวนะคะพี่น้องเขาก็มาพูดเหมือนกันว่าอันนี้ผมไม่ได้พูดนะคะอ่านะครับเพราะว่าเอ่อเอในเรื่อง ในเรื่องที่ว่าเงินแปดล้านเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกันเพราะว่านักข่าวสื่อข่าวอาจจะพูดอ่าอ่าอะไรนะอาจจะพูดอ่าฟังฟังผิดไปอาจจะเป็นเงินล้านล้านสามอ่าเออในเงินล้านสามแต่มันเบิกออกมาเนี่ยนะคะเงินหายไปแปดแสนอันนี้นะคะพี่น้องที่ที่มันเป็นกรณีที่ว่านะเป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้ว่าเงินหายไปไหนใช่ไหมคะเงินหายไปไหนแล้วจำเลยก็ไม่ยอมรับว่าอ่าเอาเงินเอาไปใช้อะไรเอาไปเบิกอะไรใช่ไหมคะอันนี้ก็คือจุดสำคัญทีนี้นะคะนะจำเลยมาบอกว่าเออนะคะผมขอฟาดกลับนะคะในเมื่อบอกว่านะคะว่าผมหิวแสงนะคะมันคือมันด่าจำเลยสายเขียวใช่ไหมคะจำเลยสายเขียวบอกว่าเนี่ยคุณหิวแสงนะคะผมหาว่าผมเนี่ยโกงเงินแปดล้านนะคะเออนะคะทนายเขามีหลักฐานหรือเปล่าล่ะนะคะไม่มีหลักฐานนะคะทีนี้มันบอกว่าเนี่ยมันแค้นนะคะมันแค้นว่าเออทนายธงเขียวเนี่ยนะคะไปยื่นฟ้องอ่าอ่าอะไรปปงเนี่ยนะคะตรวจสอบทีนี้เขาก็เลยบอกว่าในเรื่องคดีนี้นะคะพี่น้องว่าคดีเนี้ยว่าจำเลยเนี่ยนะคะถ้าเกิดยื่นไปแล้วนะคะถ้าเกิดปปงเนี่ยเข้ามาตรวจสอบในเรื่องเกี่ยวกับคดีในการที่นะคะว่าถ้า นะหลักฐานมันครบเขาจะเข้าไปตรวจสอบนะคะก็จะเริ่มเข้าไปตรวจสอบในเรื่องจุดหนึ่งในในเรื่องการที่เงินเงินที่เปิดบริจาคมาเริ่มแรกนะคะล้านสามเนี่ยนะคะแล้วเขาก็จะตรวจสอบไปหมดว่าทำไมนะคะคุณได้เงินมาจากไหนนะคะเป็นเงินเป็นการที่ฉ้อโกงนะเป็นการที่เปิดบริจาคมาทำอะไรนะคะเพื่อผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะใครร่วมด้วยหรือหลายๆอย่างนะคะมันก็เขาต้องตรวจสอบหมดใช่ไหมคะพี่น้องในจุดนี้นี่แหละค่ะทีนี้นะคะจำเลยบอกว่าอ้าวคุณมีหลักฐานหรือเปล่าล่ะในเมื่อผมนะคะไม่ได้เปิดบริจาคมาเนี่ยผมมาทำผลประโยชน์มาทำประโยชน์ให้กับสังคมแต่ก็เห็นไหมล่ะผมทำเรียบร้อยแล้วมันมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยคุณไปดูสินะคะได้ก่อนหน้านี้เพราะว่ามันมันออกมาโต้แย้งว่ามันเอาเงินนะคะเปิดบริจาคมาล้านสามเนี่ยนะคะแต่เงินหายไปในแปดแสนนะคะเพราะว่า นะป้าไปจับคลิปหนึ่งได้นะคะเพราะว่าเออนะคะก็ให้เครดิตนะคะเออศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องที่เขาบอกว่านะมีการไปตรวจสอบนะคะรายบัญชีนะคะที่เขาไปเปิดอ่าไปตรวจสอบออกมาเนี่ยนะคะอ่าบอกว่ามีจำเลยเนี่ยไปไปโอนมานะคะไปเบิกออกมาทีละแปดแสนนะคะพี่น้องสี่แสนสี่แสนสามแสนกว่าอะไรเงี้ยสามสี่ครั้งนะคะพี่น้องมันรวมๆแล้วอ่ะมันประมาณแปดแสนกว่านี่เขาเลยถึงถามว่านี่คือเงินอะไรและเงินหายไปไหนนะคะเอามาทำประโยชน์อะไรและมันไม่มีหลักฐานว่าอ่าคุณน่ะนะคะเบิกเบิกไปเนี่ยเพื่อไปซื้อของอะไรนะคะเอาไปทำอะไรอันนี้แหละค่ะมันเลยเป็นการประเด็นบอกว่าเป็นการเข้ามาตรวจสอบในเรื่องการฟอกเงินนะจำเลยก็ไม่พอใจนะคะจำเลยบอกว่าเป็นการที่เฮ้ยมึงนึกจะฟ้องก็ฟ้องเหรออะไรไอ้แบบด่าหัวเหน่งอะไรเงี้ยนะคะมึงนึกจะฟ้องก็ฟ้องเหรอนะคะในจุดนี้บอกว่ามึงหิวแสงเหรอนะคะออกมาดังด่าทนายสายเขียวนะคะอันนี้ก็คือแบบว่าอ่าเหมือนคล้ายๆว่ามันบอกว่ามันโดนกลั่นแกล้งอย่างเงี้ยนะคะโดนกลั่นแกล้งอ่าโดยการที่อ่าอะไรอ่ะนะคะเอาเอากฎหมายมาเล่นนะคะพี่น้องเอากฎหมายมาเล่นอ่ามันเป็นการที่กลั่นแกล้งแล้วทนายเท่าก็ออกมาพูดนะคะทนายเท่าอ่านะสายอวยนะคะพี่น้องก็เลยออกมาพูดว่าเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะในการที่คุณจะมาอ่าอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ป้าจะอ่านให้ฟังนะคะพอดีป้าไปแคปมานะคะมีเขาบอกว่านะอ่าก่อนหน้านี้นะคะมีมีจำเลยนะคะมีบอกว่ามีการที่ตอนที่จะปลูกนะคะปลูกอ่าปลูกสร้างนะคะพญางูเขียวเริ่มแรกเนี่ยนะคะพญางูเขียวเนี่ยอ่าขออนุญาตหรือเปล่านะคะทีนี้ก็บอกว่านะคะเขาบอกว่าอ๋อใช่มันบอกว่าไปขออนุญาตแล้วนะแต่พอสุดท้ายด้วยแล้วนะคะพี่น้องมันเป็นโป๊ะแตกเลยนะมันบอกว่าอ่าเจ้าหน้าที่นะคะอ่าเทศบาลเนี่ยนะคะดูแลเรื่องในการที่อนุญาตการก่อสร้างนะคะพี่น้องในขณะเทศบาลดำเนินการถึงไหนแล้วนะคะแต่นี้เขาก็เลยมีแคปนะคะก็บอกว่าเอ้ยเขาไปดูมาแล้วนะมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับเขาบอกงี้นะคะหากจะร้องเรียนนะคะก็รบกวนนะคะเข้ามายื่นคำร้องเขียนนะคะได้ที่เทศบาลเลยแหละครับในเวลาแปดโมงถึงสามสิบถึงสิบหก สามสิบนาฬิกานะคะของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่คือเป็นคำที่นะคะคนที่เขาคุยกันนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยนี่โป๊ะแตกนะในในทั้งที่นะคะมันไม่ได้เข้าไปตรวจสอบเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าคุณจะขออนุญาตคุณเข้ามาได้เลยนะเวลาแปดโมงครึ่งนะถึงสิบหกนาฬิกาถึงสามสิบนาทีนะคะพี่น้องนะคะแล้วจากวันนั้นมาปั๊บอ้าวมันบอกว่าวันนั้นเจ้าของที่ดินเข้ามายืนยื่นคำร้องนะคะขอเป็นเจ้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นเป็นเป็นการที่โกหกนะคะพี่น้องนี่นะป้าเขาเห็นเปป้าไปแคปมีหลักฐานมาบอกว่านี่คือจำเลยนะคะครั้งแรกเนี่ยนะคะตั้งแต่ วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบสองนะคะปีหกสามนะคะจำเลยนะคะครั้งแรกอ่ะได้ได้มีเงินนะคะพี่น้องนะคะ เออ นะคะแปดแสนแปดแสนกว่านะคะ คือได้ คือได้เบิกออกอะนะคะไปทำอะไรแปดแสนนะคะพี่น้องครั้งแรกนะคะครั้งที่สองไม่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะพี่น้องอ่าครั้งที่สองก็บอกว่าวันที่นะสิบห้าเดือนหนึ่ง นะคะวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองก็ก็เบิกอีกค่ะนะคะแปดแสนหนึ่งอันนี้เขารวมยอดนะคะแล้วจากนั้นวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งอีกนะคะหกสี่มันถอนอีกสี่แสนกว่าแล้วจากนั้นอีกวันที่สามสิบเดือนหกนะคะพี่น้องนะสี่แสนกว่าคิดดูสิพี่น้องแล้วก็จากนั้นมาปั๊บล่าสุดก็คือนะคะ มันมันรวบรวมนี่กี่แสนอะแปดแปดสองสี่สามสิบเอ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้าสิบประมาณสัก เฮ้ยกี่แสนมันมันล้านกว่านะฮะเนี่ยเพราะว่าอันนี้ยอดนี้ถอนมันแปดแปดแสนเดี๋ยวนะดูนะคะอืดเครื่องคิดเลขอยู่นี่นะคะน่ะนะคิดเฉลี่ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องนะคะอ่าแปดหนึ่งหนึ่งเราไม่ได้คิดเอ่อ นะฮะอ่าเศษนะคะอ่าหนึ่ง เก้าห้านะคะบวก แปด หนึ่งหนึ่ง จุด สี่แปดสี่นะคะ เท่ากับโอ้โห มันกี่ล้านนะแปดอุ้ยทำไมมันเยอะจังล่ะ อืม เนี่ยมันเยอะจัง เครื่องคิดเลขกูมันตายป่ะเนี่ย โอ้โห มันล้านมันเท่าไหร่วะเนี่ย แปดแสนกว่า แปดแสนเอาบวกอันนี้อีกนะ อ๋อนี่แสดงว่ายอดนะคะพี่น้อง ยอดคือมันมันที่มันเบิกมาสามสี่เที่ยวเนี่ยมันรวมกันแล้วมันเป็นยอดเงินแปดแสนกว่านะคะคือเนี่ยนะคะมันมันแปดแสนกว่านะคะพี่น้องเห็นไหมที่มันมันเบิกมันเบิกครั้งละสี่แสนกว่าสี่แสนนะคะแล้วก็นะคะมาเป็นแล้วมันก็เป็นแปดแสนสิบเอ็ดอ่าอ่าสิบเอ็ดนะคะเออแล้วก็เศษเศษนี่แหละค่ะมันเป็นที่เป็นเขามีหลักฐานนะคะพี่น้องในการที่มันมันมันเบิกออกมาน่ะนะคะแล้วแล้วแล้วเขาก็บอกว่าจากเงินล้านสามน่ะแล้วเงินมันไปไหนนะคะนะมันบอกว่าเบิกใช้นู่นใช้นี่ไปซื้อของแต่มันก็ไม่มีหลักฐานว่าเป็นการรับรายจ่ายใช่ไหมคะอันนี้ป้าก็เลยบอกว่านี่คือประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง ในการที่จำเลยเนี่ยนะคะเป็นการที่ไปแอบอ้างว่าผมได้รับอนุญาตจากการที่ไปก่อสร้างนะคะพญางูเขียวเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะเขาบอกว่าผมเนี่ยนะคะไปขออนุญาตและมีใบออกออกมาแล้วนะคะเขาบอกว่านี่นะคะเขาเลยไปตรวจสอบมาเนี่ยเขาก็เลยไปค้นหาหลักฐานแล้วก็กฎหมายนะคะเนี่ยป้าจะอ่านให้ฟังนะคะมี ป้าแคปเอาไว้นะคะเขาบอกว่า เออเดี๋ยวนะคะ อ่ามันตีขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าตำบลกุดนะคะเรือคำเนี่ยเป็นผู้ออกใบอนุญาตนะคะพี่น้องเขาบอกว่าอ่าในการที่ อันไหนใบแรกวะเนี่ย อ่านะออกมาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตามเอกสารรูปหนึ่งนะคะระบุการก่อสร้างนะคะพญาพญานาควัตถุประสงค์บูชาพญานาคในพื้นที่แปลงนะคะหมายเลขเอ่อดดดนะคะพี่น้องกล่าวถึงว่าเทศบาลนะคะตำบลเนี่ยออกใบอนุญาตแล้วแล้วรูปที่สองป้าอ่านอย่างเร็วเลยนะคะเพราะว่าป้าไม่ได้ไม่ได้ทบทวนนะคะอ่านผิดขออภัยนะคะพี่น้องอ่าป้าอ่านให้เร็วเลยที่สุดนะคะเขาบอกว่ารูปที่สองนะคะจากการที่เก็บข้อมูลนะคะอ่าก็ติดหลายเรื่องนะคะ แชทแชทสนทนาระหว่างอ่าเพจเทศบาลนะคะกุดเรือเนี่ยวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก่อนหน้านี้วันที่นะคะออกใบอนุญาตหนึ่งวันแล้วระบุว่าทำไมเจ้าหน้าที่นะคะได้ยื่นคำร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นหมายถึงว่า มันสาเหตุทำไม เพิ่งไปยื่นทำไมมันออกมาเร็วจังนะคะอันนี้เหตุผลเขาจะบอกว่านี่คือจำเลยเป็นการซิกแซกแล้วโกหกหรือไม่ได้ขออนุญาตจริงไหมอันนี้คือทนายก็เลยไปบอกว่านี่จะยื่นการฟ้องร้องนะคะเป็นการตรวจสอบว่าในการที่ใครรับอนุญาตที่ นะคะมาสร้างพญางูเขียวนะคะในช่วงนั้นนะคะนี่ไงฮะเป็นการตรวจสอบทุกอย่างนะคะเบื้องต้นเลยอ่ะเก็บมัด มัดรวมค่ะอันนี้ดีนะคะอันนี้เขาก็เลยเอากฎหมายมาพูดฟังว่าเอ้ยปกตินะคะถ้าคุณไปขออนุญาตตั้งแต่วันนั้นภายในวันหนึ่งเนี่ยระบุได้วันหนึ่งปั๊บคุณลงมือสร้างเลยเหรอคุณยังไม่ใบอนุญาตยังไม่ออกเลยอย่างน้อยใบอนุญาตได้เป็นเดือนด้วยซ้ำอ่ะอย่างน้อยอ่ะเต็มที่สามอาทิตย์นะคะถ้าคุณไปขอเนี่ยนะคะมันต้องมีใบประทับตามีใบอะไรมาให้ใช่ไหมฮะอันนี้มันไม่ใช่เลยนี่ลงมือเลยนะคะภายในวันเดียวนะคะนี่เห็นไหมที่เขาบอกว่าอ่ะในการรูปแบบนะคะการติดเกาะหลายเดือนเนี่ยนะคะแชทแซบอ่าอ่าแชทนะคะสนทนาระหว่างอ่านะคะเทศบาลนะคะที่ยี่สิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าออกมาอนุญาตหนึ่งวันนะคะระบุว่าเจ้าของที่สามารถอ่าอ่าที่ดินได้ยื่นคำร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไงฮะมันมีนอกมีในหรือเปล่านะคะพี่น้องอันเนี้ยทนายเขาเลยจะยื่นฟ้องอีกนะคะนั่นหมายถึงว่าวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะใช้เวลาพิจารณาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นเองนะคะมันมันมันเจ๋งไหมล่ะโอ้โหสุดยอดไหม <laughs> นะคะไม่มีคนอื่นเขาทำได้มีเขาทำได้คนเดียวนะเขาเลยบอกว่าเออทำไมมันรวดเร็วทันใจขนาดนั้นอันนี้เขาเอาด้านกฎหมายมาให้ดูนะคะหรือคนที่เขารู้กฎหมายเนี่ยเขาเลยเอามาให้ดูว่าเอ้ยมันใช่หรือไม่ให้ไปการไปตรวจสอบดูหน่อยนะคะอาจจะมีนอกมีในนะคะทำไมถึงได้ออกมาจำเลยถึงได้แบบเริ่มสร้างเลยนะคะแล้วแล้วก็วิศวกรนะคะวิศวกรวิศวกรรมอะไรของมันอ่ะก็ไม่ได้มาตกลงนะคะเอามาทำมาวัดพื้นที่ออกมาความคิดเห็นไม่ไม่มาแบบประเมิน นะคะออกมาดูซิว่าเป็นยังไงยังไงออกไม่ไม่ออกมาพูดให้สื่อข่าวเขารู้ใช่ไหมคะอันนี้สร้างเลยเห็นไหมคะผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมคะมันก็เคยโกหกว่าเนี่ยกูได้ช่างนะคะวิศวกรนะคะแบบว่าถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะที่เอามาเนี่ยนี่แหละค่ะมันเป็นการที่จำเลยมันโกหกเนี่ยอันนี้เขาก็เลยเอาหลักฐานมาให้ดูว่าอ่ะในนี้เขาก็อ่านต่อนะคะนั่นคือหมายความว่าวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนะคะใช้เวลาเพียงหนึ่งวันทำไมรวดเร็วจังนี่ค่ะเป็นเป็นเหตุผลที่ว่าทุกคนก็ต้องคิดล่ะค่ะเลยอยากจะให้ตรวจสอบนะเราเลยตั้งข้อสงสัยมานะคะอ่าภาษาคนขี้สงสัยนะคะบอกว่าเออเจ้าหน้าที่เนี่ยโยธานะคะเทศบาลนะคะจะเกี่ยวข้องในการตรวจสอบนะเอกสารที่แนบมายื่นขออนุญาตหรือไม่นะคะ ได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่นะคะเพราะว่าต้องวิเคราะห์นะคะแบบแปลนนะคะการก่อสร้างให้รอบคอบนี่ค่ะมันเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนขึงสงสัยไงฮะตอนนี้เขาเลยบอกว่านี่เขาถึงยื่นบอกว่าเฮ้ยทนายต้องเล่นนะอ่าในจุดนี้เริ่มต้นเนี่ยปล่อยวางไม่ได้นะคะเพราะว่าไงมาเงินตั้งล้านล้านแปดอะล้านสามเนี่ยนะคะมันหายไปไหนนะคะพี่น้องในทั้งที่มันเบิกออกมาทีละสี่แสนสี่แสนสี่แสนเห็นไหมมันเอาเงินออกไปใช้ที่ไหนเอาเงินไปเก็บที่ไหนนะคะแล้วยังบัญชีอื่นล่ะยังมีอีกเยอะนะคะนี่ไงเป็นการที่อ่าวิชาชีพลวงโลกนะคะคนก็ต้องตรวจสอบนะอ่านต่อค่ะพี่น้อง ฮะแล้วทีนี้เขาก็ต้องการรายชื่อวิศวกรนะคะการควบคุมก่อสร้างนะคะเซ็นรับรองนะความปลอดภัยตามนะคะความควบคุมอาคารและพรบสิ่งที่ก่อสร้างบริเวณนี้นะคะของเทศบาลเนื่องจากต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่ปลูกสร้างนี้นะคะได้มีการรื้อถอนย้ายออกมาจากสถานที่หนึ่งนะเอามาลงติดตั้งนะคะพี่น้องสถานที่ ที่นี่นะคะซึ่งไม่ใช่เป็นการก่อสร้างนะคะ ใหม่ทั้งหมดนะคะอันนะ อันน่าจะเป็นห่วงในเรื่องในความปลอดปลอดภัยนะคะความแข็งแรงและความทนทานนะคะพี่น้องก็นะคะเราจะได้คำนวณนึกถึงนะคะน้ำหนักนะคะแบบแปลนนะคะฐานรากนะคะสร้างใหม่อย่างละเอียดและการรอบคอบหรือไม่นะคะไม่มีการตรวจสอบและพื้นที่ในการก่อสร้างนะคะหรือไม่อย่างไรเหตุนี้ที่ใช้เพียงแค่หนึ่งวันอนุญาตอันนี้เทศบาลนะคะจะต้องมีคำตอบให้ประชาชนนี่ไงคะเพราะว่าโอ้ยถ้าจะอ่านนะมันยาวค่ะพี่น้องนะคะป้าก็จะสรุปให้แล้วกันว่านี่คือปัญหานะคะโรคแตกนี่คือจำเลยที่จะได้รับนะคะกรรมนะคะหลายกรรมไม่ใช่ว่าเฉพาะกรรมสองกรรมนะคะหลังจากที่ป้าออกมาแล้วว่านะคะการที่ไม่สนับสนุน ที่จะให้ช่องเจ็ดนะคะพี่น้องเห็นไหม เอฟ ซี มาบอกว่าอุ้ยถูกต้องป้าป้าเป็นกระบอกสังคมให้กับนี่นะคะโทรไปหาช่องเจ็ดเลยนะคะขออนุญาตค่ะเพราะว่าป้าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ไอของเขาป้าไม่ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวหรอกค่ะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเพราะว่านักข่าวนะคะเขาก็เก่งเขาก็มีความรู้นะคะอย่างน้อยน่ะเขาอาจจะนะคิดได้หรือเขาอาจจะนะคะเขาอยากได้ยอดวิวของทางช่องเขาก็แล้วแต่นะคะแต่ว่า พูดถึงอ่ะนะคะพี่น้องประชาชนอ่ะไม่เห็นด้วยนะคะอย่างน้อยก็แชร์กันไปค่ะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะเอาจำเลยออกมานี่ไงเพราะว่าอยากให้ช่องข่าวช่องเจ็ดเนี่ยนะคะเพราะหลายๆช่องเนี่ยก็โดนอยู่แล้วใช่ไหมคะเห็นไหมทุกวันเนี่ยมันก็เป็นการที่ว่าเออมาทำข่าวถ้าทำไม่ดีมันก็จะฟ้องคุณอีกเพราะว่าคุณจะให้ออกข่าวช่องมันเนี่ยคุณจะต้องสัญญากับมันนะหลังไหมว่าคุณจะต้องอวยผมถ้าคุณไม่อวยผมผมจะไม่ออกอันนี้แหละมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พิธีกรเนี่ยนะคะจะต้องหนักใจถ้าเกิดผมอวยคนอ่ะคุณถามไปซัดไปเนี่ยมันตอบอึ้งอ้างมึงตอบผิดอ้าวมันแคปไว้นะคะเนี่ยคุณมาพูดอย่างนี้ทำผมเสียหายนะครับผมเป็นจำเลยนะคะผมไม่ใช่ฆาตกรนะครับคุณมาพูดอย่างนี้เหมือนการใส่ร้ายผมมันจะตีหน้านะไอสัตว์หมานี่มันเป็นโรคซึมอ่าอ่าแปดซิมนะคะผู้อ่าผู้ดำเนินรายการเนี่ยจะต้องคิดนะนะว่าอ่าฟังคลิปป้าด้วยนะคะแชร์ไปค่ะเพราะว่าในจุดนี้เพราะว่าจำเลยเนี่ยนะคะมันเป็นโรคนะคะไบโพล่ามันเป็นโรคเปรตโรคบ้าโรคหิวแสงโรคหิวเงินมันไม่รู้ความผิดทุกทุกร้อนของใครนะคะขอให้กูได้เงินขอกูหิวแสงกูด่าไปกูฟาดไปกูมีความสุขเห็นไหมคะมันบอกว่าเห็นไหมกับทนายสายเขียวเนี่ยพอถ้าได้ออกรายการทีวีเนี่ยเชื่อไหมว่าคุณน่ะจะพัง คุณจะต้องยกเลยว่าเอาเอาเอาทนายเอาเอาทนายเอ่อนาสายเขียวไปนั่งพูดด้วยใช่ไหมอันนี้ป้าสมมตินะแล้วจำเลยนั่งพูดและอีเถิกนั่งพูดด้วยโอ้โหใหญ่เลยงานเนี้ยงานใหญ่เลยวีนะคะก็จะนั่งโต้ต่อไปก็กรรมการก็คงจะโอ้โหแบบดันซ้ายดันขวาคงจะวิ่งใส่กันใช่ไหมคะคือมันเป็นคนที่ไม่ยอมคนมันคิดว่านี่แหละจุดที่มันอยากออกรายการทีวีเพราะมันจะได้มีโอกาสได้แบบว่าแถอีกโกหกลวงโลกบีบน้ำตาในในในสังคมให้คนอื่นเขาสงสารอีกอย่าไปหลงเชื่อกลไกมันเลยค่ะเพราะว่าคนรู้นิสัยมันดีรู้ว่าสันดานมันดีนะคะว่าจำเลยเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังไม่ยอมรับเห็นไหมคะมันยังแกล้งชมขอบคุณนะครับที่ช่องเจ็ดนะเป็นสื่อใหญ่ที่มีความยุติธรรมเห็นไหมมันชมมึงก่อนไว้เลยมันกลัวมึงจะเอามันไปด่าอุ้ยกลัวมันอย่างงู้นอย่างงี้ลองดูแล้วกันว่าอีนี่อีลูกอีลูกช่างช่างฝองนะคะเพราะมันหิวเงินอยากได้เงินหมดไม่ต่ำก็ ห้าสิบล้านนะช่องใหญ่มันบอกอ่ะคิดดูสินะห้าสิบล้านร้อยล้านมันไม่ได้เอาธรรมดานะเออนี่ไงคุณต้องไปคิดพิจารณาดูว่าไอ้นี่มันไม่ใช่คนนะมันเป็นสัตว์เดรัจฉานออกมาจากนรกสั่งมาเกิดนะฮะมันทำไมถึงได้เป็นฉายาว่านะฮะสองแปดแปดจำเลยเท่าทุกวันนี้สองผัวเมียเนี่ยมันร้ายนะคะจะบอกให้ทุกวันนี้มันก็พยายามหาวิ่ง พร่านอยู่ค่ะดิ้นดิ้นที่จะแจ้งเขาคนอื่นเขา แต่แต่ของมันเนี่ยมันยังเอาตัวยังไม่รอดเลย นะคะมันยังมาใส่ร้ายคนนั้นคนนี้นี่คือเพราะว่าอะไรทนายสายเขียวเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคู่แข่งคู่อะไรมันก็ใช่ในเมื่อเขาเสียความรู้สึกทนายสายเขียวเนี่ยเขาเคยอดีตเป็นทนายมัน แต่ทุกวันนี้เขาไม่ใช่นะคะทนายของมันแล้วเขาสามารถที่จะยื่นฟ้องได้นะคะและมันผิดตรงไหนอะนะคะเขาเป็นพลเมืองดีอ่าทำเพื่อสังคมอ่ะเขากู้นะคะเขากู้อ่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของอ่าเป็นอ่านักกฎหมายอ่ะกลับมาไม่อยากให้เขาเหยียบย่ำ เขามันเป็นใครล่ะไอ้นั่นอ่ะเป็นจำเลยสองแปดแปด มันจะโดนประหารชีวิตอยู่เร็วๆนี้นะมันจะโดนอยู่แล้วเนี่ยนะคะเออนะจะโดนตัดสินอยู่แล้วมันยังเอาตัวแทบจะไม่รอดมันยังกลางยังต้องออกมานั่งด่าเขา มึงคิดดูสิทุกวันเนี่ยมันหารายได้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวนี้มึงคิดดูว่ามันไปเอาคนเนี่ยนะฮะไปคัดเลือกคนดูหน้าตาดีหน่อยดูอ่าเป็นคนที่ดูทั้งมีเงินหน่อยเป็น เอฟ ซี มันไปเหมาอ่ะมันไปคัดมาเนี่ยมึงคิดดูศูนย์เจ็ดเจ็ดเนี่ยนะคะศูนย์แปดเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหกูเหนื่อยมากเลยว่ะเฮ้ยจะไปคัดคนที่ไหนมาแต่ละจังหวัดนู่นจังหวัดเนี่ยคือมันทุ่มทุนล้านอ่ะเห็นไหมคะมามันเปิดบริจาคเอาเงินมาเนี่ยโอ้โหมาเท่าไหร่นะคะเฮ้ยหัวละห้าร้อยหัวละสามร้อยกูเหมารถฟรีมากินฟรีที่นี่ด้วยนะมีโรงทานโรงทานเห็นไหมคะค่าตัวคนละสามร้อยพวกนี้มันก็มาได้กินฟรีได้นั่งรถฟรีก็จะมาดูไงฮะนี่ไงในจุดนี้มันเป็นการที่ขนคนมาอวย มึงคิดดูไปดูที่ลานพญานาคอ่างูเขียวของมันสิ มันไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นที่น่าเข้ามาเที่ยวมาชมเลยมันปรับปรุงอะไรไม่อย่างน้อยนะเป็นปีหนึ่งสองปีมึงทาสีให้เรียบร้อยก่อนนะมึงทำอะไรละหญ้ามึงก็เพิ่งไปปลูกเนี่ยมันยังเหลืองเออเฮ้อมันที่ตายอยู่นั่นน่ะ อะมันก็ยังมึงจะไปทันเหรอวันที่วันที่อ่าเก้าเนี่ยใช่ไหมนี่มีอีกไม่กี่วันแล้วมึงใช้พวกเห็บหมาเนี่ยนะมึงคิดดูว่าน่าสงสารไหม การที่เขาทำงานหามรุ่มหามค่ำนะคะการที่ช่วยมึงเนี่ยนะคะนะขนาดอีปากหลออีฟันหลอมึงเห็นไหมแก่ๆหัวงอกครั้งนั้นนะโดนด่าอีเธอมาชี้หน้าด่าใช้เมื่อเช้าน่ะชี้ตีนมือใช้ว่าเฮ้ยทำไมก็บ่เหตุการณ์เหตุงานแน่พากันดูสิเฮ็ดยังเนี่ยเห็นไหมคะนั่นคือเป็นการวางอำนาจอีฟันหลอนะคะโอ้โหพระคุณของคุณป้าคุณป้าค่ะคุณลุงขานะทุกฉันเนี่ยอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเออคลิปนึงได้วันละพันน่ะคนดูพันคนฉันก็ดีใจแล้วค่ะมึงคิดดูสิเขาได้คลิปหนึ่งพันกว่าคนเขาบอกว่าโอ้โหนี่ คือต่ำมาก มึงคิดดูแต่การที่แรงงานเนี่ย การที่แลกเปลี่ยนที่เขาเนี่ยนะคะทำงานแลกเปลี่ยนมึงเนี่ยน่าสงสารมาก เป็นกรรมการกรก่อสร้างเขายังได้ค่าแรงวันละห้าร้อยนะหลายชั่วโมงเขาได้วันละสองพันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่นี่จำเลยนะใช้งานนี่ขนาดไหนข้าวอาหารก็ไม่ได้เลี้ยง นะฮะไม่ได้เลี้ยงฟรีด้วยนะ มึงคิดดูสิการกระทำของจำเลยนะอันนี้กูจะบอกให้นะอันนี้เดี๋ยวจะมาฟาดต่อนะคะเดี๋ยวฟังต่ออันนี้มันได้ยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวมันจะโหลดยากนะคะเดี๋ยวฟังต่อไปเรื่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวฟาดต่อค่ะต่อไปเดี๋ยวจะได้มันนะคะเดี๋ยวฟาดถึงอีเถือกต่อขอบคุณมากมายค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ